สวัสดีครับ พบกับช่องเชฟพง Finland นะครับ วันนี้ก็จะมาฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนป้องกันโคโรนาครับ เราป้องกันโควิด เราต้องมาฉีดวัคซีนครับ นี่ครับสถานที่ฉีดวัคซีนเราก็จะมาที่นี่ครับ Energy Arena ครับ นี่ครับก็จะเดินเข้าไป อยู่ด้านในครับ คิวนัดฉีดก็เที่ยง 55ครับ แต่ว่าเราก็มา survey สถานที่ก่อน ยังไม่ถึงเวลาครับตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างหนาวครับ ไม่มีแดดครับ ฝนจะตกครับบ่ายๆฝนจะตกพยากรณ์นี่ครับ ด้านในนี่ครับบริเวณอาคารที่เราจะเข้าไปฉีดวัคซีนครับ ด้านในครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้าครับ ต้องรอตามคิวครับ ประตูจะเปิดเที่ยง 10ครับ เจ้าหน้าที่คงพักนี่ครับอาคาร Energia Arena ครับคนก็มารอ ไม่เยอะครับ เพราะว่านัดคิวไว้อยู่แล้วครับ ต้องรอตามคิววัคซีนที่จะฉีดก็คือของ Pfizer ครับที่นี่ BioNTech Moderna ที่วัคซีนที่มีปัญหาเขายกเลิกไปแล้วครับ แอสตราเซเนกายกเลิกครับฉีดเฉพาะ ผู้สูงอายุครับ65ขึ้นไป คนทั่วไปก็ไม่ฉีดให้ครับ เพราะว่ามีผลข้างเคียงกับ อายุต่ำกว่า65ลงมาครับ เขาก็จะเรียกตามคิวเข้าไปครับ ตอนนี้ผู้คนก็จะเริ่มมากันเยอะแล้วครับ แต่ว่ายังเข้าไม่ได้นะครับประตูยังไม่เปิดครับ นี่ครับที่จอดรถก็มีบริการครับ ใครจะเอารถส่วนตัวมาก็ มีที่จอด สะดวกสบายครับ หรือว่าจะมารถโดยสารก็มาสาย560ครับหรือว่า571หลายสายครับที่ผ่าน ตอนนี้ก็รอเวลา ว่า เข้าไปด้านในแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างครับ ก็ต้องรอดูครับแต่ว่าด้านในถ่ายไม่ได้นะครับ ด้านในเขาไม่ให้ถ่ายแน่นอน คือก็จะให้รอด้านนอกนะครับ ก็จะเรียกตามคิวที่ลงเวลาไว้ครับ ป้องกัน คนจำนวนมากเข้าไปแออัดในสถานที่เดียวกันครับ เราก็ต้องรอ เที่ยง55ครับคิวของผมครับ
20 voisi tulla valmiiksi tähän vähän lähemmäs.
เข้าไปก็ จะต่อคิวครับ ด้านในก็จะมองเห็นครับแต่ว่า จะไม่ถ่ายเข้าไปนะครับเดี๋ยวยามเขาจะว่าให้ครับ ก็จัดเป็นระบบระเบียบดีครับ คิวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ที่เขาลงไว้ในเว็บไซต์ครับ ใช้เวลาฉีด หลังจากฉีดก็นั่งรอว่าจะมีผลข้างเคียงหรือว่าแทรกซ้อนประมาณ 15 นาทีครับ ว่าจะเกิดอะไรต่อร่างกาย สวัสดีครับผม หลังจากที่มาฉีดวัคซีนก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนการฉีดก็จะตามคิวครับ นี่ครับอาคารที่ใช้ฉีดครับ ขั้นตอนในการฉีดก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ถึงเวลาคิวที่เราลงไว้ก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาเรียกให้เราเข้าไปด้านในครับ ยื่นบัตรที่นี่นะครับ บัตรประชาชนที่เรามีครับ แล้วว่าบัตรเกล่า บัตรเกล่าคือบัตรสุขภาพครับ บัตรรักษาสุขภาพของที่นี่ครับ ก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำว่าตรงกับชื่อที่เราลงเวลาไว้ไหม เพื่อยืนยันตัวตนครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าแถวครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ที่ฉีดวัคซีนครับ คือจะแบ่งเป็นห้องเป็นล็อกเล็กๆครับ จะมีเจ้าหน้าที่ประจำแต่ละล็อกครับ คล้ายๆคูหาเลือกตั้งนะครับ คล้ายๆ คือจะเป็นสถานที่ชั่วคราวครับพอเข้าไปเจ้าหน้าที่ประจำจุดที่ฉีดวัคซีนก็จะถามเราว่าเราแพ้อะไรหรือเปล่า เป็นไข้เป็นหวัด เคยเป็นเคยติดเชื้อโควิดไหม หรือว่าเคยฉีดวัคซีนอะไรมาก่อนหรือเปล่า แค่นี้ ประมาณนี้ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะฉีดให้เราข้างที่ไม่ถนัดนะครับ สมมติว่าถนัดข้างขวาก็จะฉีดข้างซ้ายครับ สำหรับผมก็ฉีดข้างซ้ายนะครับ เพราะว่าถนัดขวา ก็จะฉีดบนไหล่ครับ จะฉีดบนหัวไหล่ วัคซีนที่ใช้ก็จะเป็นของ Pfizer นะครับ วัคซีนของ Pfizer ครับที่นี่ จะใช้ของ Pfizer ฉีดให้กับ บุคคลอายุที่ ต่ำกว่า 65 ปีลงมาครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการฉีดให้ครับ ช่วงฉีดก็เบามือมากครับ ก็ไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่ครับ แต่ว่าตอนที่วัคซีนฉีดเข้าไป ช่วงที่น้ำยาวัคซีนนะครับ ไหลเข้าไปก็จะตึงนิดๆครับ ตรงไหล่ ที่เข็ม กระทบกับผิวหนังของเราครับ ก็จะตึง ฉีดไม่นานนะครับ แป๊บเดียว 1 วินาทีได้ครับ จึกลงไป 1 2 3 4 5 วินาทีครับ ประมาณ 1 วินาทีก็ไวไปครับ เจ้าหน้าที่ก็ จะ ใช้พลาสเตอร์ปิดจุดที่ฉีดวัคซีนให้ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จครับ เสร็จสิ้น การฉีดวัคซีนแล้วก็จะมานั่งพัก 15 นาทีนะครับ ว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรานั่งพัก ก่อน 15 นาทีนะครับ หลังจากที่ครบ 15 นาทีไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็กลับบ้านได้ครับ ผลข้างเคียงต่างๆ หน้ามืดเป็นลมหรือว่าอะไร ก็ไม่มีครับสำหรับผม ก็จะกลับบ้านครับ ผลข้างเคียงไม่มีก็ หลังจากที่เราฉีด การปวดแขนตึงแขนก็เป็นธรรมดาครับ การฉีดวัคซีนมันก็ไม่ใช่ว่า ผลข้างเคียงอะไร ที่หนักหนาสาหัส คือเป็นปกติของการฉีดวัคซีนอยู่แล้วครับ ผลข้างเคียงที่หนักก็คือเกี่ยวกับ ลิ่มเลือดอุดตันหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นข่าวมาก่อนนะครับ คือวัคซีนของ Pfizer ไม่น่าจะมีครับ ปลอดภัยครับ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณรัฐบาล Finland นะครับ ที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้ฉีดวัคซีน ที่ได้มาตรฐานของ Pfizer ครับ คือ <coughs> การฉีดวัคซีนที่นี่จะแบ่งตามช่วงอายุครับ จะแบ่ง ช่วงแรกก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วก็มาคนชรา แล้วก็แบ่งตามอายุครับ ตามอายุ ทุกช่วง 5 ปีครับ อย่างเช่น คนชราก็ 65 ปีขึ้นไปแล้วก็แบ่งช่วงลงมาครับ 60 ถึง 65 อะไรอย่างนี้ครับ จะถึงจะเรียกคิวตาม ทุก 5 ปีครับ 60 65 แล้วก็ 60 65 55 แล้วก็ 59 ครับ 55 59 50 54 ตามช่วงอายุครับ 50 54 แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆครับ 45 49 ครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ คือ ประมาณ 1 อาทิตย์ครับ ก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆ ตามช่วงอายุทุก 5 ปีครับ คือรัฐบาลก็จะเร่งฉีดวัคซีนให้ได้เยอะที่สุดครับ ตอนนี้วัคซีนก็กระจาย มาเยอะแล้วครับ ที่ผมฉีดก็ช่วงอายุ 45 ถึง 49 ครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วง 40 ถึง 44 ก็ถึงคิวแล้วครับ 40 44 ใครที่อาศัยอยู่ใน Finland ก็ ลงทะเบียนฉีดได้นะครับ ตามในเว็บไซต์ของ กรมสุขภาพอนามัยครับ จะมีเว็บไซต์โดยเฉพาะ สำหรับฉีดวัคซีนครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ รีวิวการฉีดวัคซีนให้ ได้รับรู้กันนะครับ ประสบการณ์ที่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกครับ เข็มที่ 2 ก็จะ ห่างกัน 12 สัปดาห์ครับ เข็มที่ 2 ก็ได้ลงคิวไว้ 22 เดือนกรกฎาคมครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องเชฟพง Finland คลิปนี้ก็ จะขอลาไปก่อนครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ